เราอยู่กันที่ ทาน ทานชาน
ขี่รถมายังไม่รู้เลยคืออะไรตรงไหน
<laughs> อยู่เดิมบางนางบวชคาเฟ่จ้ะ ฉันอ่านไม่ออก ทาน น่าจะอาทาน T A R N ไปสั่งกาแฟกันก่อน ไปค่ะ
ไม่มีวุ้นเอ้ยวุ้นนะพี่ วุ้นกับสวัสดีค่ะ
โคบู
เปิดค่ะ
ถามชื่อเขา
ใช่ค่ะปักหมุดมาเอ่อแนะนำว่าเข้าทางสาธารณสุขอำเภอเดิมบางค่ะ
โคบูอันนี้คืออะไรอะคะพี่
อันนี้มาจากทางไหน
ดอตตี้อะ
Dirty ก็จะเป็นแบบว่านมแช่ฟรีซอะค่ะแช่แข็งแต่ว่าไม่แข็งมาก สี่แยกเจ้าพระยาเลี้ยวขวา
อันหนึ่งครับ
เป็น dirty หนึ่งนะคะ
ดอตตี้เหรอ อ่ะแล้วเอา
เลี้ยวขวาไปเลยนะคะซ้ายมือจะมีเซเว่นขวามือเลี้ยวตรง
เอาเอาอะไรดีอะ เอา น้ำส้มสดละกันค่ะ
ได้ค่ะขนมรับ
ขนมปังไหม
ไม่เอาค่ะ
ทั้งหมดสองรายการนะคะ dirty หนึ่งแล้วก็น้ำส้มสดหนึ่งนะคะร้อยห้าสิบ
ค่ะ เมนูที่สั่งวันนี้เป็นน้ำส้ม และอีกเมนูหนึ่งเป็น dirty dirty เป็นกาแฟ ที่เป็น น้ำแข็งก้อนนม อันนี้ไม่ได้กินนะ ฉันกินแต่น้ำส้ม อืม ชื่นใจ บรรยากาศในร้านน่ารักมาก อันนี้คือตรงที่นั่ง แล้วก็มีน้ำตก คนวันนี้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพาเดินไปดูน้ำตก นั่งนี่กันอายาเดินไปตรงนั้นก่อน นี่จ้ะ น้ำตกน้อยๆ มีฟาร์มไก่ มีไข่ไก่ มีไก่ น้องไก่ นี่คือไก่ อุ้ยเขาเลี้ยงไว้เยอะนะแก ว่าแต่ฉันชอบน้ำตก เออ โมกระดกกระเดกผมไม่เอาลงเลย หน้าก็บานสิ น่ารักเห็นไหม บรรยากาศดีมาก นี่อยู่ข้างบนชั้นบนที่มองเห็นน้ำตก เมื่อกี้ไม่เอาผมหน้าลง หน้ากลมกรักเลย น้ำส้มกับบรรยากาศ ชิล
สนใจไหมสนใจไหม
ๆ นี่ มีฟาร์มไก่ แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆ ร้านเขาไม่ได้ใหญ่มากแต่น่ารักดี อันนี้เป็นโซนนั่งเล่นข้างบน บรรยากาศแบบนี้
เสมอกันลูกชายจอมไก่ครับ